โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่บนเพชรเจริญกันครับ อยู่กับน้องตะเรนครับตะเรน เจ็ดไร่เท่ากันนะครับ คุณปู่คุณปู่จะเสร็จก่อนแล้ว ที่นั่งที่เหยียบ กว้างมากเลยรถเกี่ยวเนี่ยมันต้องมีอย่างนี้แหละ จะดีครับ หรือจะเป็นสายลมยิงลมเอาเลย เอาทำไมเสียงเงียบแท้ล่ะ
ฮะ
เงียบแท้
ไอ้แดนมันบอกว่าคันนี้เสียงดังกว่าคันนั้น มันก็มีมาก
คุยกับตาดมไม่ต้องตะโกนเลยอ่ะ คันนั้นต้องตะโกนคุยกันอ่ะ
แต่ก่อนหน้ามันดังแก้หายแล้ว
แก้ตรงไหนมัน
ฮะ ไอ้ของอู่มาเคลียร์เองเลย
มาเคลียร์เองเลยนะ
มาจัดการเองเลยแกมาถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ
อันนี้รอบเท่าไหร่ สองพันสาม
รอบโอ้โหรอบมัน รอบเดินเบามันยังพันห้าเลย
เออไอ้นี่มันเหมือนตาดมไม่ค่อยดันเลย ไม่เหมือนคันนั้นเลยแม่
โอ้ มันไม่ได้ดันเลยนะ
เออ
เบาเบามาก
เอาตาดมลองดันแรงๆดูนี่มันไปแรงไหม
ตัดไม่ทันเลย
ฮะ
ตัดไม่ทันลูกเลยเลย
ตัดไม่ทัน ปอด
นี่ข้าวหยอดด้วยเนี่ย
ฮะ
ข้าวหยอดด้วยเนี่ย
ข้าวยอดีต่างหาก หนาตึ๊บ
ไอ้บอกว่าข้าวหยอดมันห่างตัวมันไม่ได้ เอาหยอดแต่กันลอกกล้องก็ได้ใช้ปุ๋ยทำปุ๋ย โง่ช่วยคนไทย มานะ เดือนละครั้ง ไม่ได้มาทุกวัน มีค่าของตัวเองมีค่า
โอ้ อันนี้นาลอกด้วยนะครับ
ยกสุดๆเลยข้าวต้มหมู
โอ้ โอ้ เอาอีกแล้วคุณปู่คุณปู่สามชาคุณปู่สามชาเยอะเย้ย เขาจะเสร็จก่อนนะดิ เออเร็วๆคุณปู่จะเสร็จก่อนแล้วจะได้เหมือนกันเอาตะดมลงก่อนด้วยดิ เออ แต่เกียดเกิน
ก็สารวิ่งมาวิ่งเดียว ใครวะ
ลงก่อนเขาด้วยอ่ะ เฮฮายแล้วครับ ตัวนี้สี่ปากครับแต่ยังไม่โมยังแสบขนาดนี้ อุปกรณ์โมอยู่บนรถกระบะนะครับ อันนี้มันเป็นปุ่มกดยังไง
เปิดลม ลากลมมานี่
เป็นเป็นสวิตช์สวิตช์ไฟ
ลม
ยิงลมเอา
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไฟ เป็นมาลม ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดถ้าเกิดไฟใดไม่ชาร์จเราเกี่ยวข้าวไม่ได้นะ
ฮะ ใช่
นี่มันเป็นลม
มันเหมือนเสียงเสียงมันเงียบกว่าคันนั้นเนาะแก๊บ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 ไอ้นั้นฮือฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้คนเขามาว่าสู้รถป่าเราไม่ได้ครับเนี่ยรถจริงจริงป้ายแดงสู้รถป่าเราไม่ได้ ระวังนะครับเด้อ บางทีเม้นเอามันระวังเด้อ อย่าไปด้อยค่าเขาเด้อ ถ้ามันดีจริง
เป็นอย่างแทน เออ นกบอก ดูข้าวข้างบน แล้วก็มี ฝั่งนี้เดินได้ด้วยครับ ดูการทำงานดูการเดินดูการเดินของเพชรเพชรเจริญครับ อันนี้ก็รถเกี่ยวแต่ละค่ายนะครับ ไม่ว่าแต่ค่ายไหนดีกัน แตกต่างกันข้อเสียก็แตกต่างกันนะครับมันไม่เหมือนกัน ถ้าดีค่ายนั้นดี ค่ายนี้ดี ก็เหมือนเราเลือกเมียอย่างนั้นเลยครับคนนี้ดีอย่างหนึ่ง เสียอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกันครับรถแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันอยู่ที่เราจะชอบค่ายไหนเท่านั้น คนนั้นก็ว่าค่ายนั้นดีคนนี้ก็ว่าค่ายนั้นดี อันนี้ก็อยู่ที่ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้า เราก็บอกไม่ได้นะครับ ใจคุณชอบอันไหนก็ต้องเอาอันนั้น อย่างผมชอบอีสุผมก็ต้องเอาอีสุ นะครับ ใครชอบฮีโน่ก็ไปเอาฮีโน่นะครับอันนี้ก็ความแตกต่าง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความแตกต่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกันนะครับ นานี้นาหลมด้วยนาลอกด้วย ลอกด้วยล้มด้วย ถ้าข้าวยืนนี่สบายเลย คุณปู่นั้นเกี่ยวข้าวล้มครับ คุณปู่เกี่ยวข้าวล้มอันนี้ก็ข้าวล้มด้วยยืนด้วย ในเมื่อกี้มันจมตรงไหน ตรงมุมนั่นนะ นี่ก็มาเกี่ยวข้าวสรอวันนี้ <coughs> วันนี้ก็ได้คลิป มาให้พี่น้องชาว เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วครับรถเกี่ยว คนอื่นเขาถ่ายตั้งแต่เริ่มฤดูกาลก็ยังว่าแหละ ผมมัวแต่ ติดพันกับรถพ่วงด้วยงานรถพ่วงด้วย ตอนนี้ก็ รถพ่วงจอด อยู่ที่โรงงานก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนครับ นี่ครับมาถ่ายคลิปก่อน เกี่ยวเงียบมากเลย เสียงตู้ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ครับรถใหม่ก็ยังว่าแล้วนะครับ รถใหม่ คันนาเขาทำสูงมากเลย คันนาทำสูงมาก กระดมก็ถ่ายคลิปนั่นเนี่ยบนหัวเนี่ยเหมือนไฟฉายอ่ะ รีบหัวเหมือนไฟฉาย เอาดัน เออเออ ก็เร็วอะ เจจานั่งอยู่คนเดียวแล้ว ชรอไปไหน โอ้ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ